นี้ปักตะกร้าให้แล้วนะคะทุกอย่างที่ใช้ในวันนี้ ปักตะกร้าให้แล้ว วันนี้ไม่ต้องกระซิบแล้วจ้า
ไม่ต้อง
สีปากนะจ๊ะไม่ต้องกระซิบแล้วจ้ะ ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าทุกคนเร็วๆมาเร็วค่ะแชร์ไปด้วยแล้วก็ขอใจแล้วก็ไปเรียกเพื่อนมาดูด้วยเร็ว วันนี้ดิฉันไปทำหลายอย่างมากตื่นเช้ามาข่อยก็กินเข่ากินเข่าเสร็จแล้วก็แกะของ แกะของลูก ที่มันยังมีเหลืออยู่อีกมันสี่ล้านห้าแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสามชิ้น พอแกะของเสร็จใช่ไหม แล้วก็ไปทำอะไรต่อนะขอคิดก่อนพอแกะของเสร็จ ประกอบของเสร็จบางส่วน ก็ขึ้นมาอาบน้ำปะแป้ง เพื่อที่จะไปทำงาน หนึ่งกลุ่ม พอทำงานเสร็จ ก็ไปว่ายน้ำต่อ ว่ายน้ำต่อเสร็จก็มาไลฟ์ต่อวันนี้ โคตรจะเลิศ
หนึ่งวันพันอย่าง
จะเดาอยู่ว่าได้ลูกชายคุณน้าไม่ต้องเดาแล้วค่ะคุณน่าเกลียดมากเลยอ่ะ คุณแม่ขออนุญาต กินไข่ต้มด้วยเพราะคุณแม่ยังไม่ได้กินข้าวเย็น โทฟูเขาได้กลิ่นไข่ต้มเขาอยากมากินด้วย มีคนแซวบอกวันนี้มีตะกร้าแล้วไม่ต้องกระซิบ ไม่ต้องกระซิบก็ทราบแล้วนะ เข้าใจบ้าทุกคน ทานไข่ต้มค่ะเพื่อนๆทานข้าวกันค่ะ ทานข้าวด้วยไข่ต้มกันค่ะ เดี๋ยวนะเหมือนแมทมี มีชื่อไลฟ์วันนี้ปะแมทมีชื่อไลฟ์วันนี้ปะ ไม่มีหรอ เราต้องมีชื่อไลฟ์นะ ยังไงอะ อืม ตั้งแต่มีน้องหน้าตาเปล่งปลั่งสวยขึ้นเพราะอ้วนใช่ไหมคะ พูดมาเลยเราไม่เสียใจหรอก เราแค่เสียเซลล์นิดหน่อย เป็นในส่วนของทรงนี้ดีกว่า คุณพ่อคะคุณพ่อทานเบาๆหน่อยค่ะ เขาเรียกอิ่มเอิบ แต่งงานกี่ปีถึงจะติดน้อง แต่งงานแป๊บเดียวแล้วก็ไปหาคุณหมอเลยค่ะ ให้คุณหมอใส่ให้เลยค่ะ ใส่น้องให้เลยค่ะ ปักตะกร้าให้ก่อน อืม สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ไม่ต้องถามเลยว่าลิปสติกของอะไรของ ของ ตาก้าจิ้มเลยคุณแม่ แมทใช้สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ มันมีใช้สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ พี่ๆจ๋า เมื่อกี้กินวิตามินยังกินแล้ว นี่สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายของเวอร์เขาไม่ได้จ้างด้วยเนี่ยตายละ ศูนย์ศูนย์หนึ่งไม่หมดใช่ไหมได้เดี๋ยวเจอสีอื่นให้รู้ว่าฉันใช้จริงเดี๋ยวก่อนปะปีเข้ามาหน่อย แม่จะไปหยิบลิปสติกให้พี่ๆดู
เดี๋ยวยิ้มให้อยู่ตรงไหน
บีบีหาไม่เจอหรอก
ครับ
รูดรูดชั้นบนมาใช่ไหม
ครับ
มุมซ้ายซ้ายสุด
อือฮึ
ล้วงมือเข้าไปบีบีจะเจอแบบ แบบเนี้ยค่ะลิปสติกแบบเนี้ย
เจอ
ใช่อยู่ในซองนั้น แบบนี้ <laughs> แบบนี้แล้วคุณหยิบอย่างอื่นเจอ ตีมือแหก มี feel สีสดใสได้ เออ
สามสี่ใช่ไหม
มันมีอีกสองอัน มามาเบบีแป๊บนึงแป๊บนึงนะพี่พี่ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วใจ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งหมด ช่างมันอย่าได้แคร์เพราะอะไร ความสวยไม่มีหยุดยั้ง ความสวยไม่มีหยุดหรอก อุ้ยอะ มีสีหนึ่งที่แมทชอบเหมือนกันศูนย์ศูนย์สี่จ้ะ นี่ ศูนย์ศูนย์สี่จ้ะ ฮึ ห้า และนี่วิธีการ นี่ ใครบอกปากอวบอิ่มสวยงามดิฉันทำแบบนี้ค่ะ นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ สวยจริง ทุกสีที่หม่ามีเลือกมาคือสวยจริง แล้วก็มีสีศูนย์ศูนย์เจ็ดด้วย ศูนย์ศูนย์เจ็ดก็สวยมาก ติดทนไหมมันก็ มันก็เป็นแบบแวววาวอะคุณน้านึกออกปะคะไม่เหนียว ดู แต่ถ้าถามว่าเหนียวไหมไม่เหนียวดู เนี่ยไม่ติดกันไม่เป็นก้อนไม่เป็นหนืดไม่เป็นเหนียว ไม่เหนียวแต่ถ้าถามว่าอืมอยู่ทนไหมมันก็ประมาณหนึ่งเนาะ สีนี้ที่ใช้อยู่พี่ๆบอกศูนย์ศูนย์หนึ่งหมดใช่ไหมแต่สีนี้ที่ใช้อยู่ศูนย์ศูนย์สี่คือเลิศเหมือนกัน ใช้อยู่สามสีศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด เบอร์หนึ่งเบอร์สี่เบอร์เจ็ดค่ะคุณน้า อ่ะคุณน้าต้องคุยเรื่องอื่นด้วยนะ คุณน้าต้องคุยเรื่องอื่นให้มามีด้วยนะคะ มามีมาปักตะกร้าให้แล้ว สีนี้สวยเนาะเป็นแบบชมพูอ่อน ชมพูอ่อนชมพูอะไร แบบ อืม ขาวสีอะไรก็สวยไม่จริงคุณน้า ไม่จริงเลย ขอเลขเด็ดหน่อยฟิลเลอร์ปากด้วยไหมคะฟิลเลอร์ปากด้วยไหมหรอฟิลเลอร์เมื่อ นานหลายปี แล้วน่าจะยังอยู่เบาๆ เนี่ยพอปักให้ว่า อายุครรภ์เจ็ดเดือนคุณนาก็จะมาถามว่ากี่สัปดาห์ สีปากสีนี้เบอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ สีนี้นะคือสีที่แมทเลือกอะปกติมันจะเป็นสีที่แบบว่าคิดเอาเองนะว่าน่าจะรอดทุก น่าจะรอดทุกสีผิว ใช้ cushion ของ Time Folia เหมือนกัน กดเข้าไปเลยคุณนา วันนี้คือวันนี้คือปักตะกร้าสินค้าที่แมทใช้บนหน้าวันนี้ให้ จริงๆเท่าที่หาได้เออเท่าที่หาได้ ลิปติดทนไหมก็ไม่ไม่ขนาดนั้นคุณนะเพราะว่ามันไม่ใช่ matte มันไม่ใช่ velvet เนาะมันก็จะไม่ได้แบบ ตราตรึงหรือว่าเป็น stain ที่แบบอยู่ทั้งวันทั้งคืน อย่างนี้ไงคุณนาเข้าใจปะมันจะเป็นแบบ feel แบบเนี้ย ไม่รู้จะพูดว่าอะไรคุณนะ ใช้ไฮไลท์ค่ะ แก้มวันนี้ไม่ได้ปักให้เพราะว่าไม่รู้มีไหมของ Hourglass แก้ม contour ไฮไลท์ใช้ของ Hourglass แล้วก็สีตาคือวันนี้ใช้ตลับนี้เลยทุกคน palette นี้เลยแต่ว่าไปว่ายน้ำมาแล้วเชื่อปะหน้ายังอยู่อย่างนี้ ไปว่ายน้ำมาแล้วหน้ายังอยู่อย่างนี้แล้วก็เติมปากให้ทุกคนดูแค่นี้เลยอันนี้คือเรื่องจริง ติดทนไหม ติดทนไหมวันนี้ไปว่ายน้ำมาทุกคนก่อนที่จะกลับมาไลฟ์ที่บ้านและดิฉันก็คือหน้ายังอยู่แบบเนี้ย รองพื้น cushion ก็คือของทางโฟเลีย สีลิป จิ้มเลยคุณนะ อยู่ในนี้ปักก้าไว้ให้แล้วศูนย์ศูนย์หนึ่งหมดคุณน้ามาเอาสีนี้สิสีนี้ศูนย์ศูนย์สี่คุณน้า จริงคุณน้า วันนี้ปักตะกร้าแล้วไม่ต้องกระซิบแล้วค่ะ วันนี้สามารถพูดได้ Time for Real ศูนย์ศูนย์สี่จ้าอย่างนี้ ใช่ไหมเออลิปถูกต้องใช่ไหมคุณน้า เผ็ดเลยอะ สวัสดีค่ะคุณมามคุณมามทุกคนนะคะ แบรนด์พี่แมทเหรอไม่ใช่แบรนด์แมทค่ะเป็นแบรนด์ Time for Real ค่ะซึ่งเขาไม่ได้จ้างแล้วดิฉันก็ทาแล้วเมื่อวานดิฉันก็มาไลฟ์ทุกคนก็ไม่คุยกับดิฉันเลยจะดูแค่สามีดิฉันกับจะดูแค่ลิปสติก นี่อย่างนี้ สีลิปคือถูกต้องถูกต้องถูกต้อง วันนี้คือกิจกรรมแน่นตั้งแต่เช้ายันสองทุ่มตอนนี้ท้องแข็งไม่ไหว บอกหมดเปลือกทุกคนใช่ไหมน่ารักใช่ไหมขอหัวใจมาเยอะๆเลยถ้าน่ารักอะเบบีว่างๆเบบีขอหัวใจให้ได้นะ
โอเค
เนี่ยกดอย่างเงี้ยเบบี
โอเค
อย่างเงี้ย ขอจอขอใจมาได้นะจ๊ะแชร์ก็ได้แชร์โซ่ แชร์โซ่ เมื่อวานสนุกเหรอวันนี้จะสนุกกว่าหัวข้อของวันนี้คือ ได้ลูกชายท้องเจ็ดเดือนคลอดธันวา สุดจะปัง วันนี้ทาลิปสีศูนย์เจ็ดค่ะอุ๊ยอะไรศูนย์สี่คุณน้าศูนย์สี่วันนี้ศูนย์สี่ค่ะเป็นอมชม อมชมไหลสุย นะคะเมื่อวานทาศูนย์ศูนย์หนึ่งตะกร้าหมดไม่เป็นไรเรามาเอาศูนย์ศูนย์สี่ก่อนคุณน้า มีอาการท้องแข็งสุดๆว้ายไม่ได้เมื่อวานฉันโดน TikTok I love เมืองไทยอะไร TikTok today <laughs> I love เมืองไทยอะไร TikTok at the same นะคะ same as yesterday เลยค่ะ TikTok I love เมืองไทยอะไร TikTok same as yesterday นะคะ จำเป็นต้องซื้อถามว่ามีแฟนยังครับผมเฮ้ย มีแฟนยังครับผม นี่ มีแฟนยังครับผม ฮึ ฮึ มีแฟนยังครับผม มาเลยครับ เป็นลิปที่คนท้องใช้ได้ไหมคะอืม นี่ <laughs> เป็นลิปที่คนท้องใช้ได้เปล่าไม่รู้แต่คนท้องใช้อยู่ค่ะ I don't care <laughs> ไม่ทุกคนล้อเล่นทุกอย่างที่ปักตะกร้ามาคนท้องใช้ได้นี่เพราะคนท้องใช้อยู่ แม่วันนี้ปักตะไคร้แล้ว <laughs> ไม่ใช่ปักตะกร้าแล้วทุกคน จุ่มจิ้มแล้วก็จิ้มลิปไปเลยค่ะ อันนี้คือเบอร์ละเบอร์อะไรนะเมื่อกี้ทุกคนฝุ่นฝุ่นฟี่ วันนี้ทาให้ฝุ่นฝุ่นฟี่เบอร์นี้ค่ะ โซจึ้งโซใจโซละไมโซละมุน ปักตะไคร้ให้แล้วคุณหนูกดเลยค่ะศูนย์สี่จ้ะคุณน้า เร็ว วันนี้ดิฉันเหนื่อยด้วยนะดิฉันอาจจะเลิกไลฟ์เร็วเพราะว่าอะไรตั้งแต่เช้าตื่นมาหม่ำข้าวเสร็จแล้วก็มาแกะของประกอบของลูกเสร็จแล้วก็ไปงานหนึ่งกลุ่มไปงานหนึ่งกลุ่มเสร็จแล้วก็กลับมาว่ายน้ำว่ายน้ำเสร็จแล้วก็กลับมาไลฟ์เฮ้ฮู้ฮ่าฮ่านี้ แพ้ง่ายใช้ได้หมดคุณนายูเซอรีนที่ปักตะไคร้ให้ไปก็คือโคจะจอสระอึ้งปอสระอังรอสระเอิด ศูนย์สี่คุณน้าค่ะเบอร์นี้ค่ะ พี่เจฟชาเตอร์ อ้าวเรียกชื่อเขาผิดอีกพี่เจฟซาเตอร์ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ แมนบอ แมนบออีล่าแมนบอ ตีซีอีเบอร์อะไรหรอเดี๋ยวนะ เบบีค่ะหยิบกระเป๋าแต่งหน้าให้หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อเขาน่ารักอะ คุณพ่อเขาบาป เธอทุกอย่างที่เล่ามาคืออยู่ในนี้เข้าใจปะอยู่ในนี้ฟัง ฟังทุกอย่าง ปัดแก้มตลับนี้แต่หาปักตะกร้าให้ไม่ได้ ส่วนนี่ใช้จริงหรือไม่จริงตอบหนึ่งสองสามตอบพร้อมกันเฮ้ ซี ซี อี คือเป็น knotted pink เนี่ยจ๊ะมีหรือเปล่ากดเร็ว ตือหลับนี้ ฉันใช้ตือหลับนี้ ส่วนปากใช้ตือหลับศูนย์สี่ เร็วๆทุกคน แคปไว้ นี่ โคตรจะเลิศจอสระอึ้ง โคตรปัง แล้วเดี๋ยวท้ายท้ายไลฟ์คือก็ลบหน้าเหมือนเดิมก่อนไปอาบน้ำเนาะ ก่อนไปอาบน้ำปะแป้งป๋อมแปมอะเตง เข้าใจเหรอ เข้าใจเชียร์ เข้าใจเชียร์ เหนื่อยวะ ขอเติมตานิดนึง ขอเติมตานิดนึงเพราะว่าไปว่ายน้ำมา นี่หน้านี้คือสภาพที่ออกไปงานช่วงบ่ายใช่ปะ ช่วงบ่ายเสร็จแล้วก็ไปอะไรไปว่ายน้ำต่อ แกรอ้าวสีหายเอ้ยหายไปไหนอะเจอละ อย่ามาเล่นกับใจ ตลับนี้วันนี้ทาสีนี้ค่ะคุณนะ โฮมนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมสีเก่ายังอยู่เลยนี่บ่ได้โกหกนะเขาพูดจริงเห็นไหม กากพงกากเพชรยังอยู่เลยนี่เขาใช้สีนี้ นี่อันเก่าจากที่ไปว่ายน้ำว่ายใจมายังอยู่จ้า ยังอยู่จ้า แต่วันนี้บ่ได้ปัดขนตาเพราะว่าเกียมตัวจะไปว่ายน้ำไงเดี๋ยวแบบขนตามันจะหล่นแบบดำๆลงมา นี่ สุยบ้าล่ะกดเลยปักไว้ให้แล้ว จบ ไม่ต้องพูดเยอะเหนื่อย แต่พูดเยอะมากยังไม่หยุดพูดเลย ชีปาร์ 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 ฮึบ ฮับ โบ๊ะบึ้ม